มาถึงบ้านแล้วนะคะ เอาลงแล้ว อันนี้ก็ กำลังล้างค่ะทุกคน นี่พนักงานล้าง ล้างให้เร็ว <laughs> ล้างให้เร็ว ส่วนล้างเสร็จแล้วก็จะเทลงมาตรงนี้ไว้ให้แห้งใช่ไหม
ใช่
พอแห้งแล้วก็เอามาวางทางนี้นะคะ
ลูกเล็กลูกน้ำมันเยอะนะ
เพื่อจะคัดเกรดค่ะ เพราะตอนนี้เขาให้ลูกเล็ก 12 บาท ลูกใหญ่ 16 บาท แล้วก็
กลาง
ลู
กลาง15
กกลาง 15 ส่วนลูกนิ่มก็เขาเรียกลูกน้ำใช่ไหม
นี่อยู่นี่ เลยลูกเล็กอันนั้นลูกกลางกับลูกใหญ่
ส่วนนี้คือลูกน้ำเขาจะเอาไปผ่าเอาน้ำขายนะคะ ที่เขาขายน้ำเสาวรสนั่นแหละ จ้า ตัวนี้ก็เอามาล้าง ค่ะ ก็เอาคนลงมาแล้ว โอเค
น้ำแห้งจะตายโอ้น้ำแห้งจะตาย น้ำแห้งจะไหล
โอ้มันเพิ่มอีก
พอล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปแยกเกรดคัดใส่ถุงค่ะ
ประเภทนี้
นี่ป้า
ไว้รถ
มันกระเด็นดอกมันกระเด็นดอก
มันกระเด็นดอก
มันเป็นอะไร
ไม่กระเด็นดอกไม่กระเด็นดอกเปียกหมด
ไม่กระเด็นดอก
เปียกได้อาบน้ำด้วยกันแล้วเนี่ย พรึกเอกงูเฮินรอบเปียกลูก นี่ลูกสวยจัง
ก็จะล้างแยกไปอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จแล้วค่อยไป คัดใส่ถุง
ลูกน้ำเยอะกว่านี้
การล้างก็ขัดเอาแค่ฝุ่นออกเหรอ
ล้างเอาล้างเอามันติดดินไง
ติด
มันร่วงมันทีนี้มันติด
ใบมัน
ติดดิน มันมีแต่ดินมันไม่สวยมันล้างออก สวย
เรารู้ได้ไงว่ามันเล็กใหญ่กลาง
โอ้สายตาของเรา เราดูสายตาของเราดูอันนี้มันเล็กนี่หน่วยเล็ก
แล้วก็เอาขัดออก
ขัดออก
ย่างใส่ถุงเขาก็ปิดไว้มันเขาก็เอาออก
นี่ก็ช่วยนี่จากหน่อยก็จะไปขัดแล้ว
เอาดูแต่ เขาขายเอาไปกินกัน
เคยไปซับหน่อไม้หน่อไม้คอยจ้าใครซับไปหมดไปที่ไหน
ของผมจะมีบอ ของมึงงอกดีจน
งอกดีพอไปเบิดเลยรอยซับเบิดเลย
นี่ไม่รู้
ตอนนี้ก็ แยกกันแล้วค่ะ ส่วนป้าพินคือพี่สะใภ้ของพี่สาวก็มาช่วยล้างก็ล้างไปค่ะ พี่สาวพี่ก็มาเริ่มแยกคัดใส่ถุงแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมีใหญ่กลางเล็กนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มแยกงานกัน พี่ปากับพี่สาวก็มาช่วยกัน กรอกถุงค่ะ ทุกคนค่ะก็จะมี คละสีกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีม่วง สีเขียวก็ใส่คละคละกัน มันจะได้ดูสวยงามนะคะ ถุงละ 10 กิโลค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเราก็ต้องใส่ให้มันเกินเข้าไว้ เพราะว่าพอมันแห้งแล้วมันก็จะ ลดน้ำหนักนั่นเองนะคะ การล้างนะคะ ล้างเอาใบแล้วก็ เศษขี้ดินที่มันตกลงไปออก แล้วก็เราเอามาผึ่งให้มันแห้งก่อนนะคะ ถึงจะใส่ถุง ถ้าเราใส่ทั้งเปียกไม่เกิน 5 วันมันก็จะขึ้นเชื้อรานั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะแยกคัดใส่ถุงไป นั่งอยู่ตรงนี้นะ ทุกคนเชื่อไหมว่ามันหอมหอม ถ้าคนเคยแบบนั่งอยู่ในดง เสาวรสนะจะรู้ว่า กลิ่นมันหอมมากนะคะ ยิ่งมันอยู่นาน 3-4 วันมันยิ่งสุกงอม ยิ่งหอมนะคะ พี่ป่าชอบกินมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ช่วยกันทำจะได้เสร็จเร็วๆค่ะ ส่วนพี่ก็มาช่วย พี่สาวทุกครั้งเวลากลับมาบ้านแล้วเห็นเขาทำอะไรพี่ก็คันไม้คันมือค่ะ ทุกคนชอบช่วย <laughs> ส่วนพี่สาวของพี่เขยเขาก็ อยู่บ้านใกล้กันเนาะก็เห็นน้องทำอะไรเขาก็มาช่วยมาหยิบมาจับนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะก็จะได้เสร็จเร็วๆค่ะ เพราะว่าประมาณบ่าย 3บ่าย 4ก็ต้องเอาไปส่งแม่ค้าคนกลางแล้วค่ะ แม่ค้าคนกลางที่ว่าก็คือเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ อยู่บ้านห่างกันประมาณ 3-4 หลังเนี่ยแหละค่ะ ทุกคนค่ะ ก็ เขาก็มารับซื้อทุกครั้งที่เราทำนั่นเอง ก็มีบาง เจ้าอื่นก็มารับเหมือนกัน หรือว่าเจ้าอื่นถ้าเขาสั่งไม่เยอะสั่ง5ถุง10ถุงเราก็เก็บแยกให้อีกต่างหากค่ะ ทุกคนมันเป็นรายได้ จุนเจือครอบครัวได้อย่างดีเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะก็คนที่ชอบทำการเกษตร ถ้าเขาเคยทำอะไรแล้วเขาก็จะ ทำประสบผลสำเร็จเขาก็จะทำซ้ำๆอยู่แบบนั้นแหละค่ะ ทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็ได้ประมาณ40ถุงเนาะทั้งหมด ได้ประมาณ40ถุงนะ ตอนนี้พี่เขยก็ถอยรถมอเตอร์ไซค์พ่วงมาแล้วนะคะ เพื่อจะยก เสาวรสหรือกระทกรกที่เรา ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว เพื่อจะเอาไปส่งแม่ค้าคนกลางนั่นเองค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ที่ยกขึ้นมาก็คือลูกกลางนะคะ จากที่ได้ยินมาคือลูกกลางขายง่ายที่สุดค่ะ เพราะว่าลูกกำลังดีนะคะทุกคน สีสันสวยงามมากค่ะ ที่มองไปเห็นนั่นคือลูกใหญ่ค่ะทุกคนค่ะ เอาไปเที่ยวเดียวไม่หมด ต้องเอาไปสองเที่ยวค่ะ วันนี้พี่ปาก็ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์พี่ปาด้วยค่ะ ชอบคลิปแบบนี้ ขอบคุณค่ะ